Lucid Motor ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกา ที่ถือเป็นหนึ่งค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองไม่แพ้ Tesla ก่อนหน้านี้บนเว็บไซต์หลักของค่ายนั้น ทาง Lucid ได้เปิดให้สั่งจองรถไปแล้ว สาม รุ่น ได้แก่รุ่น Air Pure ที่มาพร้อมกับขุมพลัง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า เดินทางได้ไกล หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ รุ่น Air Touring มาพร้อมกับขุมพลัง หกร้อยยี่สิบ แรงม้า เดินทางได้ไกล หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่น Lucid Air Grand Touring ที่มาพร้อมกับขุมพลัง แปดร้อย แรงม้า เดินทางได้ไกล แปดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งนั่นเป็นตัวเลขระยะทางที่มากกว่าของรถยนต์ Tesla รุ่นที่วิ่งได้ไกลที่สุดของค่าย แต่ถึงอย่างนั้น Lucid ยังไม่พอใจกับขุมพลังแค่ แปดร้อย แรงม้า และพร้อมเตรียมจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นสมรรถนะสูง อย่าง Lucid Air Dream Edition Performance ที่มาพร้อมกับขุมพลังกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ที่สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สองจุดห้า วินาที และสามารถเดินทางได้ไกลราว เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง แน่นอนว่าสำหรับรุ่น Air Dream Edition Performance นั้น จะถูกวางตำแหน่งให้เป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Tesla Model S Plaid แบบไม่ต้องสงสัย โดยตัวรถนั้นจะถูกปรับจูนอัตราเร่งให้เหมาะสมกับอัตราความเร็วของรถ ติดตั้งล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาตรฐาน พร้อมกับยาง Pirelli พี ซี โร่ และนอกจากรุ่นสมรรถนะสูงแล้วยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นระยะทางต่อการชาร์จ อย่างรุ่น Air Dream Edition Range ที่ถูกเซตขุมพลังให้ลดลงเหลือ เก้าร้อยสามสิบสาม แรงม้า ทำให้เหมาะสมกับการเดินทาง แต่ระยะทางที่วิ่งได้นั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมา อย่างไรคาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง นอกจากความน่าสนใจของสมรรถนะรถแล้ว ระบบชาร์จไฟของ Lucid Air นั้นยังมาพร้อมกับ Wonderbox ที่ติดตั้งในตัวรถ ด้วยสถาปัตยกรรม เก้าร้อย โวลต์ plus และรองรับระบบชาร์จไฟกำลังสูงสุด สามร้อย กิโลวัตต์ ทำให้ตัวรถนั้นสามารถชาร์จไฟได้ระยะทาง สามร้อย ไมล์ หรือ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งสูงกว่าความเร็วของสถานีชาร์จทั่วไปเกือบทุกแห่งที่มีในสาธารณะในตอนนี้ นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จมาตรฐานที่ใช้งานร่วมกับปลั๊กไฟที่บ้านได้อย่างไม่มีปัญหา ทำให้การชาร์จไฟที่บ้านนั้นไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวอีกต่อไป และตัวรถนั้นยังพร้อมตลอดเวลาที่จะส่งพลังงานไฟฟ้าให้กับบ้านเมื่อเกิดเหตุไฟดับลง และแน่นอนครับ ทุกอย่างสามารถเช็คและสั่งงานได้จากสมาร์ทโฟนของคุณ และสำหรับ Lucid Air Dream Edition ทั้งรุ่น Performance และ Edition Range นั้นจะมีราคาเท่ากันที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ ห้าจุดห้า ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้า โดยรถยนต์ไฟฟ้าทั้งสองรุ่นนั้นจะเริ่มส่งมอบในช่วงปลายปีนี้ ส่วนใครที่คิดว่ารุ่นนี้แพงเกินไป ก็สามารถจับจองรุ่น Air Pure ที่มาพร้อมกับขุมพลัง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า เดินทางได้ไกล หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ โดยมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองจุดสอง ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้า